เช็งเม้งบ้านฉัน ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 เราเดินทางมารถยนต์ 3 คัน บรรทุกของไหว้แยกย้ายกันไปคนละสุสาน รถยนต์ 2 คันไปที่ 2 สุสานที่อยู่ไกลกว่า ส่วนรถคันนี้ ไปที่สุสาน พ่อและแม่เรา ก่อนที่จะไปไหว้ที่สุสานบรรพบุรุษ จุดแรกเมื่อไปถึงก็จะต้องไปไหว้แปะกงเจ้าที่ก่อนเป็นลำดับแรก แต่เดี๋ยวนี้ทางมูลนิธิสว่างพรกุศลได้สร้างศาลโป้ยเซียนโจซือเพิ่มอีก1ศาล เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 เพื่อใช้ในงานล้างป่าช้าครั้งที่ 5 ของจังหวัดระยอง จะจัดขึ้นในปี 2567 วันที่ 8 มีนาคมถึงวันที่ 11 พฤษภาคม เพื่อเป็นจุดพักขององค์เทพ เซียนซือเป็นคำเรียกแทนองค์เทพเจ้าต่างๆที่จะลงมาประทับร่างทรง ซึ่งทุกครั้งที่จะประกอบพิธีกรรมต่างๆ มักจะมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่เสมอ รวมถึงองค์เซียนซือจะมีการทำนายทายทัก ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ให้คลายความทุกข์ และชี้ทางสว่างให้ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลล้างป่าช้า ที่สุสานบางจาก มีโรงทาน ทำบุญ ซื้อเสื้อผ้า เครื่องใช้ส่งให้บรรพบุรุษหรือศพไร้ญาติ เมื่อวางสิ่งของที่นำมาไหว้เจ้าเสร็จ ก็จุดธูปไหว้เจ้ากัน เหตุผลที่ต้องมีวันเชงเม้งนั้น เป็นเพราะชาวจีนแต่ก่อนจะไม่เผาร่างของผู้เสียชีวิต แต่ฝังแทน นอกนั้นยังเป็นความเชื่อแม้จะตายแล้ววิญญาณยังอยู่ ดังนั้นจึงมีวิธีการไหว้ข้าวปลาอาหารของใช้จำเป็น ให้ท่านได้ใช้ในอีกภพภูมิหนึ่ง การไหว้บรรพบุรุษของชาวจีนในวันเชงเม้งนั้น ถือเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี ที่บรรพบุรุษของเราได้ทำไว้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตและการสร้างความสามัคคี ของลูกหลาน วันเชงเม้งคือวันรวมญาติสำหรับคนจีนเรื่องความเป็นความตายเป็นเรื่องที่สำคัญมาก อยู่3ความเชื่อ ลัทธิขงจื้อเต๋าและพุทธศาสนา เต๋าเชื่อว่าโลกเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ฉะนั้นการตายคือการกลับสู่ธรรมชาติ พุทธพูดถึงนรกสวรรค์ทำดีไปสวรรค์ทำชั่วไปนรก การเวียนว่ายตายเกิด ส่วนขงจื้อเชื่อว่าแบ่งโลกไว้เป็น2โลก คือโลกปัจจุบันและโลกวิญญาณ วัฒนธรรมเต๋าที่เห็นในวันเชงเม้งคือ การนำศพของบรรพบุรุษกลับสู่ธรรมชาติ ดังนั้นฮวงซุยคือสุสานของบรรพชน ที่จะต้องวางในทำเลที่ตั้งที่ดีที่สุด ซึ่งฮวงซุยที่ดีที่สุดรุ่นกงพ่อของเรา อยู่บนเนินเรียกว่าจุดกลางสุสานบางจากเลยก็ว่าได้ ด้านหน้าใกล้สระน้ำเป็นที่ตั้งของสุสานรวมญาติของศพไร้ญาติพ่อเราตอนมีชีวิตเราถามพ่อเราว่า ป๋าทำไมไม่เผาคนไทยส่วนใหญ่จะให้เผาพ่อเราบอกว่าไม่เผาร้อน ป๋าซื้อที่ดินฮวงซุยไว้แล้ว ที่มูลนิธิ พอพ่อเราเริ่มจะป่วยเป็นอัลไซเมอร์ เราเองก็ประมาทยังไม่ไปดูที่สร้างฮวงซุย ที่พ่อเราซื้อไว้พอพ่อเราอาการหนักพยาบาลให้เราทำใจเราก็ไปดูที่ดินที่พ่อเราซื้อไว้ที่มูลนิธิ เขาไม่ได้ให้เราดูแผนผังที่ดินเขาบอกว่าหลุมที่ชื่อพ่อเราฝังไปแล้วแต่พ่อเราบอกว่าซื้อแล้วกว่าจะสรุปผลได้พ่อเราก็ เสมหะเป็นเลือดทนทรมานสลายวัน หลุมพ่อเรากับกงห่างกัน 4-5 หลุม พ่อเราอยู่หลุมแรกแต่กงเราเสียชีวิตไปฝังหลุมของพ่อเรา ส่วนหลุมของพ่อเราก็ว่าง พอได้หลุมฮวงซุยก็ให้ช่างมาสร้างโดยลงหลักปักเสาเหมือนสร้างบ้าน เราก็กระซิบบอกหูพ่อเราทุกวันว่ากำลังสร้างบ้านใหม่ให้นะ พอขุดเป็นหลุมลงได้เราก็มาบอกว่าป๋าบ้านใหม่สร้างเสร็จแล้วนะพ่อเราก็จากไปด้วยความสงบ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เรื่องจริงเกิดกับตัวเราเอง
เอาเลยเอาเลยหมวยเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บพี่ติ๋มสวัสดีค่ะ รอแป๊บค่ะรอแป๊บ
ทุกวันเลยอ่ะ
นี่สับปะรด
วันนี้เราทำโรงทานเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะฮะ อนุโมทนาบุญด้วย
เอาเลยลูกสับปะรดได้เลย
เอาแช่ตู้เลย
ไม่พอเพิ่มได้นะลูกเนี่ยใส่เพิ่มให้เต็มแก้วก็ได้ลูก
ได้เลยเอาคุณตุ๋มกินข้าวเสร็จแล้ว
สาธุจ้าสาธุจ้า แม่ข้าวหวานแล้วเราตัก ช่วยกันตัก
เครื่องดื่มนะฮะสำหรับสาธุชน ที่มาร่วมทำโรงทานนะฮะก็
อ่ะไปต่อ โอ้ยขอใช้เท้าดีกว่าอยากกินอ่ะ
เอาเลยค่ะรอแป๊บเดียว แล้วแต่ค่ะแต่รสชาติเขาได้แล้วค่ะ เมื่อคืนหนูไปนี่พี่จิ๋ม
ที่ไหนอะ
ไปที่ศูนย์สวนป่ามา
อ๋อ ทางเข้าไปที่หลุมของสมบัติพ่อเราอะค่ะ ก็จะต้องอยู่ระหว่างทางแยกตรงนี้ค่ะ และด้านนี้ค่ะก็คือสุสานของที่ว่าเป็นศพไร้ญาติแล้วก็เผาเสร็จแล้วก็มาอยู่รวมกันตรงนี้ค่ะเดี๋ยวฌาปนกิจจากจุดนู้นเสร็จแล้วก็จะมาไว้ในตัวรวมกันหมดเลยค่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ หลุมแรกเนี่ยค่ะสุสานแรกนี้ก็เป็นของอากงอาม่าค่ะอาเหล่ากงเหล่าม่าแล้วก็โซยม่าค่ะ แล้วก็เลยเข้าไปเนี่ยค่ะของเราก็จะเป็นที่สี่อะค่ะ เราก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วค่ะอันนี้ทางยาวลงค่ะของเราจะอยู่แถวที่2นะคะและหลุมที่8อันนี้แถวที่4หลุมที่3ค่ะ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเราไปหลุมที่แถวที่2หลังที่8ก่อนค่ะเพราะรู้สึกหลุมนั้นจะใกล้เสร็จแล้วค่ะ เราก็เดินข้ามหลุมมาเนี่ยค่ะถึงแล้ว หลุมที่2หลังที่8ค่ะ ตอนนี้ก็เรียงเสร็จแล้วหลุมนู้นกำลังเรียงค่ะ มีอยู่ที่รถ ก็แวะมาแล้วมีแล้ว
มาออกโรงทานเองเขาบอกไม่กล้า
เหมามาไง
จุดไม่ไปเอ้ยจุดไม่ติด มันแบบ ทั้งวันดูรถอ่ะ ไม่ต้องติดได้ไหม ทำไมไหว้สามดอกของไม่ได้ไหว้ดอก ไปแล้วอ่ะไปไหนแล้วไงก็ไหว้หาได้ อันนี้เรากงเหล่าม่าใช่ไหม เออเขาเยี่ยมเข้ามา จะทำเออจะทำให้ ผ่าง่ายๆเดี๋ยวผ่าเอง ไม่รู้มันจะกลับมาผ่าหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันจะไป เดี๋ยวพวกเป็นหมอยีมั้งวัน
ทำหลุมมาไปทำรูปมา
โอ้โหอันนี้ผมว่าเจ็บว่า สุดเก่งมากเลย ลองจุดหลายรอบ นี่อันนี้ โอ้ยอีแนน เราก็มันด้านนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรหรอก
ให้หยิบเอง
เอาเรา
นึกว่าจะหงายหน้าขึ้นให้หยิบด้านบน
เอาเราโกงเก่ง ไม่ก็เห็นมันเขียนด้านนี้ป่ะหรือกลับด้านเหรอ
ใช่มันต้องยกตั้งขึ้น
ไม่วางนอน เออไม่รู้ถ้ามันต้องวางนอน จะเอา
ไปห้องน้ำ
ส่งมาก็คงอยากให้
มา
ยิ้มเฉยๆไม่ต้องห่วง มาได้
ได้
ไม่ต้องลงทุนด้วย
เดี๋ยวไปที่ล็อกกันเลย
ว่าที่นี่นะให้หายหมดเลย
ให้อะไร อ๋อโอเคเช็คก่อน แต่ถ้าเรื่องจริงอ่ะ ไหนเราจะ
อ๋อสองตัวเป๊ะเลย
เว้ย
เดี๋ยวนะที่บอกว่าเขามาขายเมื่อกี้
นี่อ๋อนี่แหละไอ้ผมไป ไม่เก็บคนไหวแล้วเดี๋ยวให้ตีกันอีกเนี่ยไป
ก็เอาที่สุด
ไหว้ตั้งแต่ขึ้นมา
ไม่เหลือก็ได้เอาละ เตรียมกระจายแล้ว
ใช่เราจะฉีกให้แต่งไป ไปมาช่างยังว่า งานก็ต้องหยุด หยุดไปแล้วเป็นยังไง
มันตก
อยากได้พัดลมตัวนี้มาก
เนี่ยเหมือนไปตีกอล์ฟเลยแล้วมีแคดดี้กางร่มให้เนี่ย
แคดดี้ด้วยว่ะ แคดดี้มานี่หน่อยแคดดี้มองไม่เห็นแคดดี้
ลมไม่ค่อยมาครับ
แหมถามแคดดี้แคดดี้มองไม่เห็น
จูเนียร์
มาให้ไปเลยใช่ไหม โอเคโโกไปอ่ะโกไปกับใครใครจะไปกับใครไหมไปไหว้หลวงก่อนสีโทรมาตามแล้ว
วางจะได้เสร็จไว
ยังไม่ไปหรอ
โอ้ยยังไม่ได้ไป
ไปกลุ่มเดิม
จะไปบ้างไปค่ะ ไปสองคนเขาไหว้แล้วไม่เป็นไร
อะไรน้ำเนี่ย
ไปกันกับใครเอาไปด้วย
เป็นเจ้าเก่าที่เคยขายของ
ยาเกี่ยวกับ
ไปเปล่า
อะไรของเนี่ย
โต้ปลาเรียกปลาเรียก
แม่
เรียกทำไมอ่ะ
เรียก
มันแค่เหมือนจะตกแต่มันไม่เคยตก
เสียงมันดังเสียงมอเตอร์
มองแล้วตรงนี้มีหลายพันอะไรหรอ
เรื่องให้มันดังเลย มังกรไอ้ มังกรทอง ซื้อทองนะ
เหลืออยู่หลายพันเลย
เห็นแล้ว
มีฉันเห็นเยอะติดมาของงานอ่ะติดมา
ขอซื้อไม่ขายนะ
ติดมาของงาน
ไม่เสียเลย
มีน้องแตน
เคยเสียตัวแม่เดียวนะเคยขายไม่เสียเลย
เพราะอะไรป่ะจัน เพราะเราเคยจำได้เขาบอกคน นั่นนี่จะตัวเรา
จ่ายตังค์มันก่อน
ทำไมครับทาสีส่วนใหญ่สวยดีอ่ะ
ก็ดีดิ
เออ
มันดีอยู่แล้วนะ
ดีแล้วมึงทาสีทองเลย
มันก็เด็กๆดี ก็ได้ทำบุญเนี่ย ตัวเองทำบุญสวยนะ
สวย สวย
ปักตรงนี้จ้ะ
ดอกไม้
ดอกไม้ปักดอกไม้
ไม่ได้ไม่ได้แต่
ขยายขยายอย่างนี้ขยาย
เดี๋ยว